แล้วเหรอ
เอาเรื่องเลยเด้อ
อ่ะเขาเรื่องเลยละกันเขาตอนนี้เขาจิ้น
แป๊บนึงแป๊บนึง
อ๋อไม่ไม่ไม่เข้างานอะไรเลยเหรอ
กลับไปแล้วไง
อ๋
เขาเข้าไปแล้วไง
เอ
อ
ได้ยังโอเคห้าสี่สามสองไปค่ะ
อ กับ
ครับ
เก้าสุภัสรานี่คือยังไงคะ
เอาอย่างนี้เลยเหรอถามกันอย่างนี้เลยเหรอ
เอาอย่างนี้เลย
ก็ปกตินะไม่มีอะไรนะผมว่า
ด้วยความที่แบบไปคอมเมนต์กันนู่นนี่นั่นแฟนๆก็ลุ้นจากที่แบบละครมาด้วยกันแล้ว แล้วก็ความเคมีใดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ทำอย่างนี้มาจะสิบปีแล้วมั้งครับ
เอา
ใช่ไหมก็
มันมันไม่มีสิทธิ์ข้ามแบบ friend zone อะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
มันมันบังเอิญไงมันบังเอิญ ช่วงที่แบบ
มันผมผมว่ามันเป็นเรื่องที่มันแบบณตอนนี้ผมว่าก็ happy ดีแล้วนะอะไรเงี้ย
แต่แฟนๆว่าครั้งนี้แบบการหยอดกันไปหยอดกันมามันดูไม่ปกติกว่าครั้งก่อนที่ผ่านมาอย่างเงี้ยพี่พีช
จริงเหรอ
เออ
คนเขาอินไปด้วย
เหรอแต่จริงๆก็นึกว่าเป็นปกตินะเพราะว่าก็ก็คุยกันบ่อยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
เหมือนเพื่อนแซวเพื่อนอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับ
จริงๆลุ้นขึ้นไหมคะ
หืม
ลุ้นขึ้นไหม
ลุ้นขึ้นไหม
ถ้านะตอนนี้ผมคิดว่าคง ยังใช่เพราะว่าทุกวันนี้ผมว่ามัน ความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ก็ดีมาก ใช่ผมผมไม่รู้เหมือนกันว่า จะเสี่ยงทำไมอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบมันจะ
เสียงเสียง
หมายถึงว่าไม่รู้เหมือนกันผมแค่รู้สึกว่าเออก็ทำงานด้วยกัน happy เป็นเพื่อนร่วมงานกันก็ happy มากแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ยังมีอะไรให้ทำอีกเยอะอะตัวผมรู้สึกว่าตัวผมเองก็ อยู่อย่างนี้ก็ happy ดีแล้ว
แสดงว่ามันมีเปอร์เซ็นต์ที่สุดทางเพื่อนอยู่ใช่ไหมครับพี่พีชค่ะ
ในอนาคต
คือผมมองว่าทุกอย่างในโลกนี้มันมีความเป็นไปได้หมดเสมอนึกออกปะแต่ว่า มันแล้วแต่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
ถามเก้ายัง
อะไรนะ หึ
อย่างเก้านี่ตรงสเปคไหม
ไปถึงจุดที่คิดว่าไม่มีสเปคไปแล้ว เพราะคิดว่ามัน มีแล้วมันก็จะได้ไม่ค่อยตรงไงนึกออกปะมันแบบเรา
อ๋อ
มันไม่ใช่เรื่องของภายนอกแล้วอะผมว่ามันเป็นแบบไปเรื่อยๆมันจะเป็นเรื่องแบบนิสัยมากกว่า
แล้วตอนนี้พีทโสด
ข่าวไหมอ่ะ
ฮะ
ได้คุยกันถึงเรื่องข่าวไหม
พิมพ์มาพิมพ์มาเวลาแบบสัมภาษณ์อะไรก็จะพิมพ์มาว่า
เออแล้วนางว่าไง
พูดแบบพูดแบบนี้ไปนะอะไรอย่างเงี้ยแบบอ๋อโอเคได้ได้อะแล้วแต่อยากพูด
เออ เอาเธอเตรียมกันเหรอ
ไม่เขาก็จะแบบถามว่าแบบเออเขาพูดแบบนี้โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าแล้วแต่แบบอยากพูดอะไรก็พูดเถอะ
แต่ว่าวันนี้ก็ต้องมีการพิมพ์กัน
ไม่บอก
เออ
ไม่บอกไม่บอกว่าจะพิมพ์บอกว่าอะไร
ไม่แต่ละครั้งแต่ละครั้งต้องออกไปเจอสื่อเจอสัมภาษณ์อย่างเงี้ย ก้าวโอเคใช่ปะที่แบบว่าเอ้ยพี่จะพูดอะไรก็
เออผมไม่ได้ถาม
อ้าว
<laughs> ผมไม่คิดว่าจะต้องตอบเรื่องนี้วันนี้
เออเออ
แต่ก้าวเขาแบบให้สัมภาษณ์มาว่าอยากให้พี่พีชเป็นคนพูดก่อนถ้าจะมีอะไรเกิดขึ้น
<laughs> อ่า
เออ
เราที่โสดก่อน
ก็ก็ยังไม่มีใช่ ใช่
<laughs> ดูเราไม่มีพิรุธเลยนะพี่พีช
ไม่แล้วทุกวันนี้เราโสดหรือเปล่าก่อน
ก็ทุกวันนี้ก็ happy ดีโสดอย่างนี้แหละ
โสดนะ
ใช่ครับผมอยู่อย่างนี้ก็ ดีแล้วชอบรู้สึกค้นพบว่าตัวเองอยู่อย่างเงี้ย happy
อยู่เป็นโสดแล้วมันดี
ดีใช่
ยังไม่ได้คุยไม่ได้ศึกษากับใครเลยอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่มีเวลาเลยใช่ก็อยู่ต่างจังหวัดก็เล่นปลาไปอาทิตย์ละหกวันแล้วอะฮะใช่ก็ไม่มีเวลา
เหมือนเราห่วงไปแล้วป่ะห่วงชีวิตโสดแล้ว
ไม่ไม่ผมคิดว่าถ้ามีโอกาสเข้ามาที่มันโอเคก็อาจจะ work ไงแต่ตอนนี้มันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นที่เรารู้สึกว่า ฉันน่าจะลองดูนะ ในเวลานี้
ถ้าวันหนึ่งผีผลักก็ยอมนะพี่ใช่ปะ
เราผมว่าคำว่าผีผลักมันคือเหมือนแบบบางทีมันไม่รู้ตัวอยู่แล้ว คือโอกาสบางทีมันมาโดยที่เราไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย ก็อะไรก็เป็นไปได้
ก้าวบอกว่าเราคงต้องไปเที่ยวด้วยกันสักนัด อันนี้ได้ชวนหรือยังคะ
ยังครับยังไม่มีเวลาเลยครับใช่แต่ว่า วันนั้นพิมพ์มาบอกว่าพูดอย่างนี้ผมก็ อ่าว่าเดี๋ยวว่างค่อยว่ากัน
อย่างเก้าเองเขาบอกเขาเขาเขาเคยตัดพ้อว่าเขาคงไม่ใช่สเปคพี่พีชหรอกเพราะพี่พีชชอบแบบลูกลูกครึ่งขายาวอย่างเงี้ย
อ่า
เขา
มันก็ ก็เคยมีนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ถึงบอกไปแหละว่ามีสเปคแล้วไม่ค่อย work มันมีไปแล้วไม่ได้อะไร
แสดงว่ามุมมองความรักเราเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วใช่ไหมไม่ได้ให้ความสัมพันธ์กับใคร
แก่ขึ้นก็เปลี่ยนแหละพี่ผมว่านะมันผ่านนู่นนี่มามันก็เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นใช่ไหมครับพี่พีช
เปลี่ยนไปในทางที่ผมว่าไม่คาดหวังดีกว่าว่าจะเจอกับอะไรจะเป็นยังไงมากกว่าพอคาดหวังเยอะก็หน่อย
แต่เราก็ยังแซวก้าวเหมือนเดิม
ใช่ใช่ครับก็ก็ก็คุยปกติอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้แบบว่า ต่างจากแต่ก่อนอะไรหรอก
จะกดดันไหมถ้าแฟนแบบว่าชงหนักขึ้นทุกวันอย่างเงี้ยครับพี่พีช
ไม่ไม่ผมก็แล้วแต่เลยถ้าเขา happy ก็ก็โอเค
โอเคโอเค
ไม่ได้ขัดอะไร
ไม่ได้ขัดแฟนๆนะ
เออ
ครับ
อืมแต่ถ้าวันหนึ่งถ้าสมมติมันพัฒนาหรือว่ามีโอกาสจริงก็ก็ก็พร้อมเปิด
คือถ้าวันหนึ่งมันแบบอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นก็คงมันก็ปกปิดไปมันก็ไม่มีประโยชน์อะผมว่านะ
ก้าวน่ารักเนาะ
ครับ
ก้าวน่ารัก
เขาหมดน่ารักคนเลยชอบเขาเยอะไงเออ
โอเคค่ะเนาะพอแล้วเนาะ
ครับผม
อ่ะ
นี่ถามคอมเมนต์พี่กอฟดีกว่า
อะไรนะ อันนี้หัวเราะอะไรเนี่ย
ไม่หัวเราะอะไรอ่ะ
ไม่รู้เขาหัวเราะอะไรก็ไม่รู้
เอาถ่ายรูป